สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นี่กับคณะนางรำบ้านสอก็มารำ
ไหวบวงสรวงเทิดคุณบูชากราบสักกา
งานทอดเทียนนะคะบ้านท่างาม เพื่อเป็นพุทธบูชานะคะอนุรักษ์ประเพณีอีสานเราให้สืบไว้คงอยู่นะคู่อีสานเราตลอดไปนะคะ
บูชา ระบูชา พระอาจาริยังเทรีวันทามีใบสีบูชา มีมนตราบายามาประสิทธิ์ เจริญคุณคุณกราบสักกาวันธนาภัยเจริญข้าอัญเชิญอัญเชิญแม่บายสี ประทับเทียบแห่งการบูชา พระเมตตาเพิ่มพูนหนุนทรงลาองค์บูชาแม่บายสี งามวิจิตรบารมีสีสำเร็จ มงคลเสร็จสมงามนามบายสี สังวิสิตแม่เอ๋ยองค์เทวี แม่บายสีตานีเงินตานีทองเอ้ยแม่เอ๋ยเอ็นไว้สบายพลิ้ว โอ ละลิ้วเลิศลาเวหาหน ขวัญสิริขวัญข้าวพราวกมล กำเนิดต้นการใบวิไลงามบัลลังก์แก้วต้องอ่อนสองต้นกรีดงามประณีตวรบวนควรค่าล้ำ จีบซ่อนสอดลอดเลี้ยวเกี่ยวน้ำ โสภลีกำล้ำค่าบูชากา กราบลงตรงองค์บายสีนามพระนางเทพีตานีเงินตานีทอง องค์เทวาสรรเสริญเงินยอง เจ้าพระนางใบตองบัลลังก์เจ้าบูชา บรรจงจีบปริบระยับมวลมนทาประดับรับดวงมาลา สู่คนท่าหอมหวน เสร็จสับเข้าประทับบริบวนน้อมแห่งการอันควรบูชาแม่บายสี อัญชุลีปรีพรำบำบวงไหวบวงสรวงเทิดคุณบูชากราบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะนิดกับคณะนางรำบ้านสอนะคะ ก็มา รำนะคะ ถวายเป็นพุทธบูชาที่ งานทอดเทียนบ้านท่างามนะคะ เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอีสานไว้ให้คงอยู่คู่ลูกหลานเรานะคะ ได้รับชมนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ